สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยอนเย็นๆวันนี้ป้าแมวก็พามาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะบอกให้นะคะ เพื่อนๆทุกคนบอกป้าแมวบอกพิกัดบ้านที่อยู่ให้เขาบ้างสิป้าแมวก็ไม่เคยบอกเลยเนาะป้าแมวอยู่ที่ตัวตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ โทรมาหาป้าแมวได้นะคะศูนย์ เก้า สาม สอง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้านะคะ นี่นะคะจำเบอร์ป้าแมวไว้นะ ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้านะคะอีกเบอร์หนึ่งค่ะศูนย์ หก สี่ สาม หนึ่ง เก้า สาม สี่ หนึ่ง สามนะคะเบอร์ป้าแมวศูนย์ หก สี่ สาม หนึ่ง เก้า สาม สี่ หนึ่ง สามนะคะเบอร์ป้าแมวค่ะ add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะได้ทั้งสองเบอร์นะคะค่ะค่ะป้าแมวจะมาแนะนำบอนสีของป้าแมวนะคะยามเย็นๆบอนสีของป้าแมวก็สวยๆนะคะเดี๋ยวป้าแมวมาแนะนำนะคะอันนี้เป็น ศิลาหน้าทองนะคะศิลาหน้าทองแบบนี้นะคะเป็นฟอร์มกอนะคะฟอร์มกอแบบนี้ป้าแมวขออยู่ที่กระถางละสองต้นนะคะสองต้นขออยู่ที่สองต้นนี้ขออยู่ที่สามร้อยนะคะสามร้อยบาทนะค่ะกระถางนี้สามร้อยบาทนะคะ ฟอร์มกอนี้กระถางนี้ก็สองสองต้นนะคะสามร้อยเท่ากันนะคะเป็นศิลาหน้าเหลืองนะคะเป็นสีเป็น ศิลาหุ้มทองหน้าเหลืองนะคะเป็นฟอร์มกอนะป้าแมวขายไซส์ฟอร์มกอนะคะ อันนี้ฟอร์มกออยู่ที่ สามต้นนะคะสามต้นนะคะสามต้นป้าแมวขออยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะสามต้นนะฟอร์มกอน่าจะมีสี่ต้นนะไม่ใช่สามต้นนะ นี่นะคะหมดแล้วหมดเลยนะมีแค่นี้นะคะป้าแมว มาแบ่งปันให้นะคะ อันนี้ต่อมาเป็นสีกาญจนานะคะสีกาญจนาสองต้นนะคะสองต้นนี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะสีกาญจนานะค่ะ อันนี้ก็สองต้นนะคะนี่ก็สองต้นนะคะสีกาญจนานะคะ สามร้อยบาทเท่ากันนะคะต่อมาเป็น อับสรสวรรค์ที่ไม่ป้ายนะคะอับสรสวรรค์ลุ้นป้ายนะคะลุ้นป้ายลุ้นป้ายนะคะป้าแมวแบ่งปันให้ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะมีสามกระถางนะคะส่วนหลวงพ่อพูนหลวงพ่อพูนมีอยู่กระถางเดียวป้าแมวขายให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะหลวงพ่อพูนนะคะ ค่ะ ต่อมา ตีชดาตีชดาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะกระถางนี้นะคะตีชดานะคะ ค่ะต่อมาเป็นพรหมพิมานป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะพรหมพิมานป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะพรหมพิมานนะ อันนี้เป็นบอนวันศุกร์นะคะวันศุกร์ ป้าแมวแบ่งปันให้อยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะวันศุกร์นะคะบอนวันศุกร์นะค่ะชายชนของป้าแมว แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้ป้าแมวขายให้กระถางละสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทสองร้อยห้าสิบบาทมีนะคะชายชนใจเย็นๆนะคะมีนะป้ายสวยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวป้าแมวซูมให้ดูไอ้ที่สามร้อยบาทก่อนนะตรงนี้สามร้อยบาทนะคะ นี่นะคะสามร้อยบาทศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองสวยๆแบบนี้ไซส์สวยๆแบบนี้นะคะไม่ใช่เบบีนะคะโตแล้วนะ สามร้อยบาทนะคะกระถางละสามร้อยบาทนะคะศิลาหุ้มทองของป้าแมวนะคะกระถางละสามร้อยบาทนะคะนี่นะคะ ป้าแมวให้ดูไซส์สวยนะคะโตแล้วนะสามร้อยบาทนะคะศิลาหุ้มทองนะคะไซส์สวยๆแบบนี้เลย ต่อมาเป็นเจ้าจักรพรรดิด่างแล้วนะคะเจ้าจักรพรรดิด่างๆแบบนี้นะคะ หลอดใหม่มาก็ด่างแล้วนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะเจ้าจักรพรรดินะ นพเก้ามีอยู่กระถางเดียวนะคะนพเก้ามีอยู่กระถางเดียวนะ ป้าแมวให้สี่ร้อยนะคะกระถางนี้นะนพเก้านะสี่ร้อยนะคะ หมดแล้วนะคะนพเก้า ค่ะต่อมาก็เป็นศิลาหุ้มทองเหมือนกันแต่ทางนี้ หน้าเทพหน้าสวยหน้าจดทะเบียนเลยนะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่เมื่อกี้นี่ก็สวยนะสามร้อยก็สวยเหมือนกันนะคะนี่นะเขากัดสีมาเขาก็เริ่มสวยแล้วนะสามร้อยนะคะด้านนี้นะด้านนี้มาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สามร้อยห้าสิบบาททุกกระถางนะคะนี่นะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะศิลาหุ้มทองนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาเป็นชายชนแบบนี้นะคะชายชนสวยๆทุกกระถางป้ายๆแบบนี้เลยนะคะป้ายสวยๆนะคะหลอดใหม่มาก็แดงแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะชายชนสวยๆเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะหลอดใหม่มาแดงแล้วนะคะนี่นะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ ด้านนี้ไก่ทองประเสริฐนะคะไก่ทองประเสริฐของป้าแมวมีสองต้นนะคะมีสองต้นป้าแมวขายให้อยู่ที่ ร้อยห้าสิบบาทนะคะไก่ทองประเสริฐสองต้นนะร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชมพูทวีปป้ายหลอดใหม่มาแล้วแดงด้วยสวยเลยนะคะ อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะชมพูทวีปนะคะมีกระถางเดียวนะ ต่อมาเป็นนางรากสดนะคะนางรากสดของป้าแมวนะคะ นางรากสด ลุ้นป้ายนะคะแต่ป้าแมวคิดว่าต้องป้ายแน่นอนนะคะ มีสองต้นนะคะมีสองต้นนะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ สองต้นป้าแมวขอ ขออยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสองต้นนะ สองต้นนะคะมีสามร้อยห้าสิบบาทนะคะต้นเดียวก็มีนะคะนี่นะคะต้นเดียวต้นเดียวสองร้อยห้าสิบบาทจ้านี่นะคะต้นเดียวสองร้อยห้าสิบบาทนะคะนางรากสดนะต้นเดียวสองร้อยห้าสิบ สองต้นสามร้อยห้าสิบบาทนะคะนางรากสดนะคะนี่นะคะ อันนี้น่าจะได้สามต้นเลยมั้งเนี่ยไม่แน่ใจแต่ขายสองต้นไปก่อนนะคะนี่นะคะนางรากสด รุ่นป้ายแต่ว่าแมวคิดว่าต้องป้ายแน่นอนนะคะนี่สามร้อยบาทนะคะสองต้น บอกป้าแมวด้วยนะคะว่ารับสองต้นหรือสามต้นนะ ค่ะ พันดาวส่วนพันดาวเหลือกระถางเดียวนะคะกระถางเดียวป้าแมวคิดร้อยห้าสิบบาทจ้า มาด้านนี้นะคะมังกรทองนะคะมังกรทองสวยๆเลย มังกรมังกรทองสวยๆแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นมังกรทองนะคะมังกรทองเป็นบอนกาบนะคะเป็นบอนกาบที่สวยนะคะนี่นะคะใบเขาจะยาวนะคะเป็นมังกรทองกระถางละสองร้อยบาทนะคะ มังกรทอง แล้วต่อมาด้านนี้หงดารุณนะคะหงดารุณสวยๆนะคะ ต้นแม่เขาจะสวยมากนะคะหงดารุณนะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะหงดารุณนะ สวยๆทุกกระถางนะคะหงดารุณนะคะ สวยๆทุกกระถางเลยค่ะ ต่อมาเป็นเกาะเกร็ดต้นนี้นะคะเกาะเกร็ดต้นนี้ ป้าแมวจำไม่ได้นานแล้วนะถ้าใครเอฟ กับป้าแมวไว้ต้นนี้โทรมาหาป้าแมวนะคะต้นนี้ป้าแมวยังไม่บอกราคานะต้นนี้นะป้าแมวจำไม่ได้นะคะโทรมาหาป้าแมวด้วยนะต้นนี้นะคะเป็นเกาะเกร็ดนะคะป้าแมวจะเก็บไว้ให้ดูอยู่นะหลอดหลอดใหม่มาแล้วนะคะเกาะเกร็ด ด่างแล้วนะคะต้นนี้นะป้าแมวยังไม่บอกราคานะคะรอมีเจ้าของเอฟไว้แล้วแต่ป้าแมวจำไม่ได้ว่าเป็นท่านใดนะยังไงโทรมาหาป้าแมวนะคะ ค่ะต่อมาเป็น อันนี้เป็นไก่นะคะเป็นไก่ที่ที่แผงออกมาแล้วด่างนะคะนี่นะคะด่าง ด่างนะคะ นี่นะ ป้าแมวขายให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถางนี้นะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะ หลวงราชเสน่หานะคะหลวงราชเสน่หาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดผิดพูดผิดเอกราชค่ะเอกราชนะคะเอกราชป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละร้อยห้าสิบบาทนะคะเอกราชนะคะร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ที่ป้าแมวบอกว่า เหมือนด่างเกยชัยนะคะคล้ายด่างเกยชัยนะแต่ป้าแมวจำชื่อไม่ได้จริงๆอันนี้ แบ่งปันให้อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่นะคะมีสองกระถางนะแบ่งปันให้ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต่อมา เป็นตะเคียนทองนะคะตะเคียนทองสวยมากนะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละร้อยห้าสิบบาทนะคะมีสองกระถางนะตะเคียนทองนะคะใบเขาจะสวยมากนะคะกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาเป็นพริกกับเกลือนะคะพริกกับเกลือป้าแมวขายให้วันนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะพริกกับเกลือราคาร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะมีสองกระถางนะจ๊ะมนต์สวรรค์ป้าแมวก็ขายให้สองร้อยบาทนะคะมนต์สวรรค์สองร้อยบาทนะคะนี่นะคะสวยๆนะคะมนต์สวรรค์นะคะปีกกินนารี ปีกกินนารีหนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยบาทนะคะปลาบู่ขายให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะปลาบู่สองร้อยบาทนะ สวยๆนะคะ ส่วนนางสวาหะป้าแมวขายให้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะมีสองกระถางนะมัคควานเป็นบอนป้ายนะคะมัคควานเป็นบอนป้ายสวยๆแบบนี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละร้อยห้าสิบบาทนะคะ บอนสีไป บอนสีกัดสีสวยแบบนี้กระดูกใบชัดแบบนี้ชื่อรัตนมาลีนะคะรัตนมาลีมีสามกระถางค่ะป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะรัตนมาลีนะคะสองร้อยบาทจ้ะ แล้วก็ส่วนกระถางนี้ รัตนบุรีรัตนบุรีขายให้อยู่ที่กระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะรัตนบุรีนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะ ร้อยห้าสิบบาท ส่วนอันนี้อะไร แสงประพัดสอนนะคะแสงประพัดสอนสวยๆแบบนี้มีสองต้นนะคะสองต้นพอป้าแมวขอสามร้อยบาทนะคะขอสามร้อยบาท ค่ะส่วนเพชรเจ็ดสีนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะ นี่นะคะเพชรเจ็ดสีนะคะราคาที่หนึ่งร้อยบาทนะคะต้นสูงแล้วนะคะไม่ใช่ต้นเล็กๆนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะส่วนมาด้านนี้เทพอักษรานะคะเทพอักษรา ลุ้นด่างนะคะลุ้นด่างนะ กระถางนี้มีสองต้นนะคะกระถางนี้มีสองต้นนะคะนี่นะคะลุ้นด่างนะกระถางนี้มีสองต้นป้าแมวขออยู่ที่ ร้อยแปดสิบบาทนะคะสองต้นนะคะร้อยแปดสิบบาท นี่มาเลยแหลมทองด่างๆแบบนี้นะคะแหลมทองด่างด่างทุก ทุกกระถางนะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะบอนกาบแหลมทองนะคะสวยๆนะคะ นี่นะคะด่าง ด่างทุกกระถางนะคะ สวยทุกกระถางค่ะป้าแมวรับรองนะคะด่างทุกกระถางแล้วก็สวยทุกกระถางด้วยบอนกาบนะคะ สวยมากนะคะ ต่อมาเศรษฐีพันล้าน เศรษฐีพันล้านนะคะเศรษฐีพันล้านติดด่างแล้วนะคะมีด่างแล้ว ป้าแมวขายให้อยู่ที่ กระถางละสามร้อยบาทนะคะมีด่างแล้วนะคะถ้าลุ้นด่างอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเศรษฐีพันล้านนะคะ นี่นะคะมีด่างแล้วนะคะสามร้อยบาทถ้าลุ้นด่างอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะพรเจ้าสัวลุ้นด่างอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะพรเจ้าสัวนะคะหนึ่งร้อยบาทนะนี่เป็นบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ ต่อมาด้านนี้เป็นหนุมานจัดทัพนะคะหนุมานจัดทัพถ้าท่านใด ชอบอ่าหนุมานจัดทัพป้าแมวมีให้นะคะแล้วก็หนุมานอมพระพาอยู่ที่ไซส์ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนุมานเข้าฟากไว้ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่นะคะเป็นบอนสีของป้าแมวนะคะ อันนี้เขายังไม่โตเดี๋ยวป้าแมวเลี้ยงให้โตกว่านี้ทรัพย์เจริญนะคะทรัพย์เจริญ แลกซื้อมาสองใบ ยังไม่เดยังเดี๋ยวปล่อยให้เขาโตก่อนเดี๋ยวป้าแมวจะแบ่งปันให้นะคะนี่เป็นทรัพย์เจริญนะคะถ้าท่านใดจะซื้อกระถางนี้ป้าแมวก็ขายให้นะคะนี่นะคะ สวยๆนะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่ กระถางนี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะทรัพย์เจริญนะคะกระถางนี้นะเจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ ต่อมาด้านนี้เป็นพระนครนะคะพระนครสวยๆเลยนะคะ มีใบเดียวเองรอให้ป้าแมวเลี้ยงให้โตก่อนดีกว่าเนาะ นี่นะคะป้าแมวก็สวัสดีไปกระบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะยามเย็นๆนะโทรหาป้าแมวนะคะศูนย์ เก้า สาม สอง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้านะคะสวัสดีจ้า